สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้พี่แว่นจะเอารถ Pajero Junior ที่พี่แว่นซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ว่าทำอะไรไปบ้างนะ ก็มันก็มันจุกจิกนะ แต่เบื้องต้นก็พวกเครื่องอะไรพวกนี้ก็ทำมาค่อนข้างเสร็จละ ภายนอกก็ถือว่าสวยงาม ช่วงล่างก็เพิ่งทำมาจากเจ้าของเดิมนะฮะ พี่แว่นก็นิดๆหน่อยๆฮะ เดี๋ยวมีในรายละเอียดของคลิปนี้นะฮะว่าจะมีอะไรบ้าง ก็ถ้าเป็น Pajero Mini ก็จะเป็นสเปคที่ขายทั่วโลก แต่ว่าถ้าเป็น Pajero Junior จะเป็นสเปคที่ขายในประเทศญี่ปุ่นนะฮะ คันนี้เป็นรถปี เก้าสิบเจ็ด นะฮะ จดประกอบ เบื้องต้นนะฮะ รถคันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซีซี นะฮะ เป็นเครื่องไม่มีเทอร์โบ แต่มันจะมีรุ่นเทอร์โบอยู่นะฮะ ก็คือ หกร้อยหกสิบ ซีซี หน้าตามจะเป็นแบบนี้ มันจะมี คูลเลอร์ข้างบนด้วยนะฮะ คล้ายๆกัน เจ้าตัวนี้ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะฮะ ก็คือสามารถขับ สี่ ได้ หรือว่าจะเลือกขับ สอง ก็ได้ฮะ นี่ก็จะมีขับ สอง เห็นไหม two high four high แล้วก็ถ้าตะกุยจริงๆก็จะเป็น four low นะฮะ อันนี้ก็คือไอคอนแบบ เฮ้ย เราขับ สี่ อยู่นะ แล้วก็ขับ สอง ก่อนอื่นเลยฮะ หาโบรชัวร์ตรงรุ่นตรงปี ดาวน์โหลดฮะในเน็ตเยอะแยะเลยนะ พี่แว่นก็มาดูว่าแบบ เอ้ย รถที่มันออกจาก จากห้างเนี่ย จากศูนย์เนี่ย มัน มัน มันโฉมยังไง หน้าตายังไง ภายนอก ภายในยังไง มีการตกแต่งอะไรได้บ้างฮะ โบชัวร์ก็จะบอกค่อนข้างชัดเจนเลยนะฮะ เราก็ดูแม็ก ดูลายแม็กนู่นนั่นนี่ว่า เอ้ย เป็นยังไง ภายในสีอะไรอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็เนี่ยสั่งอะไหล่เพลินเลยครับ มัน มันตรงนี้แหละ สั่งอะไหล่ โห แบบกดเข้าไปเนี่ย อย่าง interior อย่างเงี้ย กดเข้าไปแบบ โอ้ ภายในคอนโซล พี่แว่นก็สั่งเว็บนี้นะฮะ แล้วก็แบบ โอ้โห มัน มันจุกจิกมากมายเลย อันแรกเลยที่พี่แว่นซื้อรถมาแล้วก็แวะไปติดเลยก็คือไปติด rack ครับ อยากติดนานมากแล้วฮะ ยี่ห้อทูเล่ของสวีเดนฮะ ก็จะมี rack จักรยาน นี่ฮะ ขวามือแล้วก็อีกอันก็จะเป็นใส่สัมภาระ เราใส่คู่กัน สัมภาระมันจะต้องใส่เอียงๆหน่อยเนาะ ไม่งั้นมันจะใส่จักรยานไม่ได้ ราคามันถูกลงกว่าเดิมเยอะมากเลยนะ แต่ก่อนมันมันแบบเกือบแสนอะ <laughs> ตอนนี้มาก็แบบหมื่นกลางๆเอออันนี้ชุดนี้ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะฮะ ส่วนแหลกจักรยานเหลือ แปดพัน เองนะ ก็คือแบบ เออ น่าติดดี
ธนาคารไม่เปิด
อัปเดตกันนิดนึงฮะ อันนี้พี่แว่นมาทำร้าน The Oak Console แถวแถว ซอย สาธุประดิษฐ์ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ พี่โคแนะนำมาแล้วก็เจอใน Facebook ด้วยก็คือแบบ เจอร้านเดียวกัน พี่แว่นก็มาเก็บคอนโซลหมดเลย แต่เบาะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทำใหม่ครับ ก็เลยไม่ให้เขาเก็บอันไม่ไม่ให้เขาทำเนาะ
ธนาคารไม่เปิด เราควรทำยังไง เอาความดีมาฝาก เพราะคนแล้วมันคว้าไป ธนาคารมันหยุด คงต้องรอกันไป โลกความดีจะหมด เธอต้องรอกันจนวันใหม่ ของสำคัญจริงๆเก็บเอาไว้ไม่ใช้มาตั้งนาน ของไม่มีประกันเก็บเอาไว้ก็กลัวมัน
วันนี้เดี๋ยวเอาเจ้า Pajero Mini ไปเปลี่ยน rack พวงมาลัย นะฮะ เพราะว่า อ่ามันมีอาการที่เวลาเลี้ยวแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยคืนพวงมาลัยให้ นะฮะ ก็เป็นอาการปกติของรถเก่าเลยนะฮะใครจะเล่นรถเก่ารถ สองพัน เก้าสิบ แปดสิบ เนี่ย rack พวงมาลัยซึมอะไรพวกเนี้ยอาการหลักๆของมันก็คือนั่นแหละเลี้ยวแล้วพวงมาลัยไม่ค่อยหมุนคืนแล้วก็จะมีเสียงกึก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 นะฮะ ประมาณนั้น เดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน เดี๋ยวเลี้ยวให้ดูนะฮะเดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับ นี่ กล้องก็แคบเหลือเกิน นี่พี่แว่นเลี้ยวนะปึ๊บปกติเราจะ ปล่อยใช่ไหมเนี่ยพอพอปล่อยปุ๊บ เนี่ยมันมันมันตีมันไม่คืนอ่ะ <laughs> นี่อาการปกติของแหลกพวงมาลัยเสื่อมครับ ก็เดี๋ยวไปหวดกันวันนี้ช่างอยู่แถวบางแวกครับพระรามห้า นี่คือกล่องเกียร์นะฮะ กล่องที่ control มันเขียนว่า control unit นะเนาะ ก็เป็นเป็นกล่องที่มันมันต้องพังนะฮะ ถ้าพังแล้วมันเกียร์มันจะไม่เปลี่ยนแล้วก็เครื่องจะอืด อันนี้ของของเดิมติดรถมันจะเป็นพลาสติกของใหม่จะเป็นเหล็ก
คนดีก็แล้วแต่ ธนาคารคนเลว
ช่างเช็คอยู่ครับสามเกียร์มาครบเนาะช่างเนาะ
เนี่ยครับมันก็จะมันก็จะมันขึ้นสนุกขึ้น มันมันค้างอย่างนั้นแหละอัดเครื่องอย่างนั้นแหละ
รอบก็นู่นอ่ะสี่พันห้าพันยังได้ความเร็วหกสิบเจ็ดสิบ ช่างดู rack แล้ว rack ยังปกติมากๆนะแห้งสนิท ตอนนี้ก็คือตั้งค่าฟรีให้กับ พวงมาลัยนะครับผมระยะฟรี วันนี้เรียบร้อยดีครับก็ไม่ได้เปลี่ยน rack rack มัน ใช้งานได้อยู่ช่างเขาเช็คแบบละเอียดอีกทีละก็คืออ่ายางยางหุ้มกัน rack ก็ไม่ได้ไม่ได้มีขาดก็คืออาการที่พวงมาลัยมันไม่หมุนคืนเนี่ยก็เพราะว่า เขาเพิ่งอัดช่วงล่างมาใหม่นะฮะพวกไอ้บูทปีกนกนู่นเนี่ยมันเลยใหม่แล้วมันแน่นแล้วก็บวกกับรถประเภทนี้หน้ายางมันใหญ่มันทำให้พวงมาลัยคืนช้านิดนึงนะฮะส่วนมาลัยกึกๆเนี่ย ให้ดู ไอ้พวงมาลัยกึกๆเนี่ยอ่าเขาก็ปรับค่าฟรีตอนนี้แน่นขึ้นแต่มันยังมีอยู่นิดเดียวนะฮะเพราะตัวเนี้ยอ่าไอ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะที่ต่อพวงมาลัยมันจะมีอยู่สองช่วงช่วงยาวกับช่วงไอ้ตรง rack พวงมาลัยข้างล่างเนาะที่ติดกับล้อ มันต้องเปลี่ยนไอ้ช่วงที่ช่วงยาว นะฮะแต่ช่วงยาวมันยังใช้งานได้อยู่มันจะมีกึกนิดเดียวแหละฮะถ้าไม่สังเกตก็คือมันก็จะแน่นเอาเป็นว่าก็แน่นขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เสียห้าร้อยบาท <laughs> ค่าแรงแล้วก็เปลี่ยนกล่องเกียร์นะกล่องเกียร์ที่อยู่ที่อยู่ข้างใต้ข้างใต้นี้นะ เรียบร้อย เหลือทำสีเบาะ เดี๋ยวไว้ก่อนพี่แว่นต้องกลับน่านก่อนนะฮะเดี๋ยวทำสีเบาะก็ได้ร้านละ เดี๋ยวต้องคิดว่าจะเอาสีไหนมา mix นะน่าจะเป็นสีดำแหละ ของมาถึงแล้วฮะชิ้นแรกก็เป็นเครื่องเล่นวิทยุเทป ตรงรุ่นนะฮะ mitsubishi ตัวนี้ใส่ปาเจโร่โชกุนมั้งนะฮะเอามาใส่กับเจ้าตัว Pajero Junior ตัวนี้ได้นะฮะ เป็นมือหนึ่งเลยนะฮะสั่งมาจากอังกฤษ นี่ฮะสติกเกอร์อะไร ครบหมด มีตัว เสาสัญญาณ ตัวกันขโมย นะฮะ ไอตัวนี้ก็ กด กดเอาออกได้นี่ฮะ anti thief ก็คือ ถ้าโจรขโมยก็ยังไง เอาตัวนี้ไปเก็บงี้เหรอโจรก็ไม่ได้ตัวรีโมทเอาไปใช้งานใช้งานใช้การไม่ได้ นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนกันครับ โอเค ใช้ วิชามั่ว น่าจะใส่กันได้นะ สายอากาศ สายอากาศ ทีนี้ ผมจะเทสได้ยังไงวะเนี่ย กุญแจ อุ้ย มาแล้ว ทีนี้ วิทยุ อ่า ผมฟัง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เฮ้ย ปิดไหมนั่น เดี๋ยวลองเทปนะฮะ นี่ Bless me please เย้แค่ แต่นี้นี้พี่แว่นยังไม่ได้ล็อกน็อตนะ นะฮะ ยังไม่ได้ล็อกเข้าไปข้างใน เชี่ยโคตร feel good อะ ยี่สิบกว่าปี
ผ่านมาก็นาน
อ๋อ กดเช็ค นี่ฮะ Bless me please อ่ากล้องไม่โฟกัส ถือว่าโอเค เดี๋ยวพี่แว่นเก็บให้มันเรียบร้อยก่อนนะ พี่แว่นเพิ่งกลับจากน่านมาแล้วก็มาทำเลยฮะ ตื่นเต้นไง โอเค
นั้นยังมาคอยทำร้ายหัวใจ โลกที่ฉันเจอ
เย้
ตอนเธอห่างกับฉันแสนไกล ความเหงามันพาให้ฉันเดียวดายอย่างนี้ ความว่างเปล่า ก็มาพร้อมกับความเหงา
เดี๋ยวไป ดูเบาะรถดูหนังเบาะนะฮะ ก็ของเดิมมัน มันเป็นเบาะน่าจะเป็นหนัง พี วี ซี ก็หนังเทียมแล้วครับผม เดี๋ยวพี่แว่นไปเปลี่ยนเป็นหนังแนปป้าสีดำ แล้วก็ pattern ตรงกลางนี่จะเป็นหนังหนังเจาะรูนะฮะ หนังแท้เจาะรู นะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นหนังแท้เจาะรู ติดตรง อ่าตรงกรอบประตูนะฮะสองฝั่ง ฮะแล้วก็ข้างหลัง เดี๋ยวไปร้านกันอยู่แถวๆบ้านครับ ร้านมูอ่าน่าจะมูกิป่ะ อ่านว่ามูกิ มา เปลี่ยนเบาะครับ ไอมูกิอยู่อุดมสุขแถวๆบ้าน จบที่หนังนับป้านะครับ เลือกสีดำ แล้วก็ตรง pattern นี้เป็นสีดำแบบเจาะรูนี่ครับ เดินขึ้นไป จอดรถหนึ่งอาทิตย์ มาไปรษณีย์ครับ โดนภาษี นะฮะ ศุลกากรเขาแกะ แล้วก็ประเมินราคามา เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท โดนภาษีไป สองพัน บาทนะฮะ ก็ อ่วมอยู่นะ <laughs> ก็จะเป็นพวกช่องแอร์ นะ นี่ฮะ ช่องแอร์ที่มัน พังๆอยู่เนี่ย เห็นไหมอ่า นี่เห็นไหม มันไม่สมประกอบนะ ฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่ง คนขับ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกัน เดี๋ยวรอถึงบ้านก่อน แกะดูหน่อยดิ มีอะไรบ้าง ว้าว อันนี้เบิก เป็นที่บังแดดนะฮะ ฝั่งซ้ายมือ นะ มีอันเดียว ฝั่งขวาไม่มี สุดยอด Mitsubishi Genius Parts อ่า Oil Oil Filter ก็กรองน้ำมันเครื่องรู้สึกจะสั่งมา นิดหน่อย นี่ ช่องแอร์ครับ โอ้โห ช่องแอร์ผมสั่งมาสี่นะ ก็จะของใหม่หมดเลย ซ้ายสองฝั่งซ้ายสองฝั่งขวาสอง นะ นี่ อันนี้คือตรงรุ่น นะฮะ นี่ฮะ mitsubishi อุ้ย แล้วก็อ่านี่ดูแล้วเนาะ อันนี้ฮะ มันเขียนว่าอะไร นี่ ก็ว่าทำไมมันราคาสูง ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ ตอนแรกนึกว่าซื้อ มาเฉพาะนี่ แม่งมาเป็นเบ้าอย่างนี้เลยว่ะ โอ้ my god ก็ว่าทำไมมันมันแพงจังมันอันละพันห้าเนี่ย นึกว่ามีแค่กรอบแบบ กรอบไฟข้างนอก ก็ซ้ายอันหนึ่งขวาอันหนึ่งฮะ ข้างหลังครับ ก็น่าจะครอบแล้วก็มีไฟเดิม หลอดไฟเดิมนะฮะอันนี้ก็อันใหม่ครอบเข้าไป เดี๋ยวพี่แว่นเปลี่ยนใหม่อันอันเก่าอันเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นะแต่ก็เราก็อยากใส่ของใหม่ไง เอาแกะ ฝั่งซ้ายก่อน อ๋อ โอเค ก็ต้องถอดถอดเบ้าไฟมาเสียบ นะฮะเปรียบเทียบเก่ากับใหม่ ใหม่คือล่างเก่าข้างบนเดี๋ยวข้างบนก็เป็นอะไหล่ไว้นะฮะ อือหือ หลอดไส้นะฮะ ไม่ใช่ แอล อี ดี นะฮะ มันต้องมีขาดสักวันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาแบบเป็น แอล อี ดี เอาไว้หน่อยนะฮะ ออกครบทุกดวง ที่บังแดดอันเก่านะฮะ แล้วแม่งเปลี่ยนอันเดียวด้วย น็อตสองที่ อันอันใหม่ใส่ไป มีอันเดียวด้วยเปิดใหม่ ที่เหลือมันจะเป็นแบบ ของแบบใช้แล้วไงมันจะขายเป็นคู่ซึ่งสภาพมันมันมันไม่ได้ใหม่อ่ะ อ่ะ นี่เห็นปะ ใหม่ไหม อ่ะ ข้างขวาเก่าไหม ใหม่ไหม เก่าไหม ช่องแอร์เนี่ยดึงตรงๆมาได้เลยครับอันนี้ฝั่งซ้ายเนาะ ได้แล้วครับ แม่งต้องเอาไฟฉาย มาช่วยส่องนิดนึงนี่เรียบร้อยหนึ่งข้างคอนโซลกลางต้องมีแกะคอนโซลออกมานิดนึงนะฮะ ค่อยๆดึงฮะมันเป็นพุก <laughs> เดี๋ยวหัก ดูดิ ถึงจะเอา ช่องแอร์ออกมาได้เห็นไหมเสร็จแล้วครับอาจจะมืดนิดนึงเนาะ นี่ เรียบร้อยดูดีกว่าเดิม ปิดได้ นี่ก็ปิดทางนี้ อ่า นี่ ขึ้น ลง ขึ้นลง นี่ก็เหมือนกันขึ้นลง แต่งงข้างนี้ นืดหนืด ข้างขวาฝั่งฝั่งคนขับ <laughs> โอเคสวยงามแล้ว ดูใหม่แล้ว โอเค คอนโซล ดูดีแล้ว เดี๋ยวรอเบาะครับ เบาะเดี๋ยวต้องไปจอดอ่าสองอาทิตย์นะฮะ เป็นเบาะแนปป้าเนาะ น่าจะขั้นตอนสุดท้ายละ พี่แว่นสั่งไฟท้ายมือสองมานะฮะ ก็ว่าจะเปลี่ยนไอ้รูน็อตนะฮะ ไอ้รูน็อตนะเปลี่ยนน็อต จากอันเดิมมันเก่านะฮะ พี่แว่นก็ไปไปซื้อที่ Home Pro มานะ เดี๋ยววางให้ให้เห็นชัดๆเนาะ นี่อันเก่านะฮะสนิมกินหมดแล้ว ส่วนนี้อันใหม่ไปเทียบไซส์มาที่ Home Pro นะฮะ เบาะเสร็จแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูแผงประตูข้างก่อน เป็นเลือกเป็นหนังเจาะรูนะฮะ ซูมเข้าไป เพื่อที่ จะได้มีลูกเล่นระหว่าง แผงประตูที่มันเป็นดำล้วนกับอ่าตรงนี้นะฮะ เป็นหนังหนังแนปป้านะครับผม ในส่วนของเบาะนะฮะ ก็เป็นหนังสีดำแนปป้า แต่เลนกลางเนี่ย ช่วงกลางของเบาะเขาจะใช้เป็นหนังเจาะรู ตอนแรกเลือกว่าจะเอาสีดำหรือว่าจะเอาสีแดง red wine แบบแบบรถ ปอร์เช่นะฮะ ไปมาเอาเอาสีสีดำดีกว่า มันมัน มันดู มันดูแบบขรึมๆอะไรเงี้ย นี่ก็คือด้านหลังนะฮะ ด้านหลังก็ มันคงไม่มีใครนั่งหรอกเพราะมันมันมันแคบมากครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะ pattern ก็คือเลนกลางก็จะจะเจาะไอเป็นหนังเจาะรู แผงประตูหลัง ตรงนี้ เปิดให้สุดนะ นี่ฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นไอหนังเจาะรูเหมือนกัน ให้ดู ปึ๊บ เพื่อที่มันจะได้มีลูกเล่นหน่อยเนาะ อันอันอันเก่าก็เป็นหนังครับ เป็นหนังธรรมดา แต่เรา แว่นก็เพิ่มตรงนี้เข้าไปเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ ภายในเมื่อดูจากด้านหลังเนาะ นี่ฮะ เดี๋ยวแว่นพับเบาะให้ดูอีกอีกอีกซีนหนึ่งแล้วกันเนาะ พับเบาะแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ สวยงามตามท้องเรื่อง เบาะหนังแนปป้า
บอกดาวในทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบผู้ชายในฝัน คนที่คล้ายๆกันแค่จ้องตากัน ก็รู้ต้องการอะไร แต่เธอไม่เหมือนสักอย่างดูเหมือนตรงข้ามยิ่งมองก็ยิ่งเหนื่อยใจ ยิ่งต่างกัน มากเท่าไรยิ่งหนีเท่าไรยิ่งรักเธอ ทำไมต้องรักเธอ คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ
นอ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 นเฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอทำเอาฉันแทบบ้าไม่เคยยอมไม่ว่าเรื่องอะไรยิ่งต่างกันมากเท่าไรแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝันแต่ในชีวิตจริงแค่เดินด้วยกันแค่นั้นก็อุ่นใจไม่เคยคิดรักเธอ อาจเป็นเพราะฉันนั้นใช้หัวใจตอบเหตุผลที่ไม่มีใครค้นเจอ หรือนี่คือชะตาที่ฟ้าสั่งมา ให้เราต้องรักกัน แม้ เธอไม่ใช่คนในฝันแต่ในใจฉัน ก็มีแต่เธอ